ซีรีส์รู้ข่าวว่าประกันสังคมจะล้มละลายจริงไหม แล้วมีการเลื่อนเกษียณจากอายุ 55 เป็น 60 จริงหรือไม่คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็อันดับแรกประเด็นแรกก่อนนะครับ ข่าวว่าประกันสังคมจะล้มละลายจริงหรือไม่นะครับ เป็นการคาดการณ์ว่าอีก 30 ปีนะครับ หากไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรเลยนะครับ ประกันสังคมนะครับจะเข้าสู่จุดที่เริ่มขาดทุนแล้วก็อาจจะล้มละลายได้นะครับ ความหมายก็คือนะครับ ความหมายของประเด็นนี้นะครับ ก็คือคนที่เข้ามานะครับในระบบประกันสังคมเริ่มน้อยลงในขณะที่ คนชรานะครับ คนชราคนเกษียณนะครับ เริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ คนเข้าน้อย คน เกษียณเยอะนะครับ มันทำให้รายรับน้อยลงรายจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ พอรายรับน้อยรายจ่ายเพิ่มเนี่ยนะครับ 2-3 ปีหรือ 10 ปีเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไรหรอก เพราะว่า กองทุนประกันสังคมมีเยอะนะครับ มี 2.2 ล้านล้านละมั้งเนี่ย โดยประมาณนะครับ เพราะนั้นกองทุนในประกันสังคมเนี่ย มีเยอะ อยู่แล้วจะไม่ได้รับผลกระทบอะไร แต่ถามว่าถ้าปล่อยไปนะครับ ไม่ได้มีมาตรการใดๆ ไม่มีอะไรที่ จะทำให้รายรับนะครับเพิ่มมากขึ้นนะรายรับเนี่ยรวมไปถึงรายรับจาก ผลตอบแทนที่เอากองทุนประกันสังคมเนี่ยไปลงทุนไว้ด้วยนะครับ ผลตอบแทนต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ต่ำกว่า 5% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดรายรับ โดยรวมน้อยลงรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น ก็มีความเสี่ยงที่จะล้มละลายในอีก 30 ปี ก็มีโอกาสเป็นไปได้ใช้คำว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับ นะแต่ไม่ต้องกังวลใดๆนะครับ เราผู้ประกันตนไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าประกันสังคมเองเนี่ยเป็นหนึ่งในหน่วยงานหลักนะครับ ที่ทางภาครัฐเองจะไม่มีทางให้ล้ม นะครับ ไม่มีทางให้ล้มเป็นโดมิโนเด็ดขาด เพราะมันหมายถึง หลักประกันใหญ่ของพนักงานนะครับ แล้วก็หมายถึงระบบเศรษฐกิจ นะครับ จะเสียหายหนักเลยนะครับ ถ้าเกิดปล่อยให้ประกันสังคมล้มนะครับ แล้วก็ประกันสังคมเองไม่ได้นิ่งนอนใจจากที่ผมพยายามอ่านข่าวเนี่ยเขาก็พยายามผลักดันในหลายๆประเด็น รวมถึงนะครับการเพิ่ม การส่งเงินสมทบนะครับ หรือเรียกว่าการขยายขอบ ของฐานเงินสมทบสูงสุดจาก 15,000 บาทเป็น 17,500 บาทนะครับ ซึ่งมีข่าวในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้คาดว่า จะใช้แต่ปรากฏว่ายังไม่ได้ใช้จริงใช่ไหมยังเป็นการร่างที่ ฟังความคิดเห็นอยู่ยังไม่ได้ทำการ ออกมาเป็นพรบนะครับเป็นร่างพรบประกันสังคม นะครับก็เขาก็พยายามผลักดันในหลายประเด็นนั่นแหละนะครับส่วนในเรื่องของการเลื่อนนะครับเกษียณจากอายุ55เป็น60ปีจริงหรือไม่นะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เลื่อนนะครับยังไม่ได้เลื่อนแต่ก็มีเขาว่ามีโอกาสเลื่อนด้วยเช่นเดียวกันนะครับในอนาคตนะเพราะว่าเวลาจะ ปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนหรือ เวลาจะปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ให้ประกันสังคมไม่ล้มละลายในอนาคตเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนหลายส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งที่หลายประเทศอาจจะทำกันก็คือการเลื่อนการเกษียณนะครับจากอายุ55เป็น60อะไรแบบนี้มันก็มีโอกาสนะแต่ก็ต้องลองดูนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับแต่มันก็มีโอกาสอยู่อย่างเช่นการขยายความคุ้มครองนะครับ ในร่างพรบนะครับประกันสังคมเป็นร่างเพิ่มเติมนะครับ มันจะมีข้อหนึ่งเรียกว่า กรณีแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์นะครับโดยให้ผู้ประกันตน สิทธิ การขยายความคุ้มครองให้กับผู้ประกันตนเพื่อรองรับผู้สูงอายุโดยการขยายอายุขั้นสูงของผู้ประกันตนมาตรา 33 จากเดิม 15-60 ปีเป็น 15-65 ปีนะครับการให้ผู้ที่รับเงินบำนาญชราภาพสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนต่อได้โดยได้รับความคุ้มครอง 3 กรณีเจ็บป่วยกรณีทุพพลภาพและเสียชีวิตนะครับ ก็เงื่อนไขนี้ต้องลองดูนะครับเป็นการขยายอายุขั้นสูงนะครับ คืออายุขั้นสูงคนละเรื่องกับเกษียณนะเกษียณนะมัน55ใช่ไหมแต่อายุขั้นสูงหมายถึงอายุที่สามารถส่งประกันสังคมได้อะนะครับ ขยายอายุนะ คือสามารถส่งประกันสังคมได้อยู่อะไรเงี้ยบางคนเพราะบางคนเนี่ยทำงานเนี่ย เกษียณ60ไม่ได้เกษียณ55เขาก็สามารถส่งประกันสังคมได้อยู่นะครับ แล้วก็พอเกษียณปุ๊บก็ค่อยยื่นขอรับบำนาญนะครับเขาก็จะมีแผนจะขยายเป็น65ก็สามารถส่งต่อได้นะครับยัน65เลยนะเพราะในอนาคตเนี่ย นะครับเป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มตัวแล้วล่ะนะครับเราก็ต้อง เผื่อหลายๆอย่าง นะครับสำหรับประเด็นนี้โดยประมาณเพราะนั้นไม่ต้องตระหนกตกใจนะครับประกันสังคมเนี่ย แม้จะส่อแววในอนาคตแต่เขาจะพยายามทำมาตรการต่างๆเดี๋ยวรอดูนะครับเริ่มจากบอร์ดประกันสังคมเนี่ยที่มีคนรุ่นใหม่เข้าไปนะครับหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในทางที่ดีในหลายๆอย่างนะครับก็ลองดูกันนะติดตามรับชมกัน ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ